แล้วถ้าอยากให้ความสำเร็จเร็วทำยังไง โยมต้องรู้จักว่ากรรมใดที่ทำแล้วส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบัน ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเนี่ยโยมกำลังเอาวิญญาณไปปฏิทิตังที่ผืนนาปานกลางและผืนนาดี เห็นไหม ความปรารถนาจะสำเร็จเร็ว วิบากของกรรมเนี่ยผู้เจ้าแบ่ง3อย่างส่งผลในทันทีคือในทิฏฐธรรม ส่งผลในอุปปัชชะคือเวลาถัดมาและส่งผลในเอาละอปละปริยายะเวลาถัดมาอีก นั้นเราต้องการให้กรรมมันส่งผลเร็วเนี่ยช่วยดูด้วยว่าทำอะไรไม่ใช่ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปทำโน่นทำนี่แล้วบอกโอ้โหผมทำบุญต้องเยอะเลยทำไมบุญไม่ส่งผล ก็ไม่เป็นผู้ฉลาดในกรรมนี่ การจะฉลาดในกรรมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ทำมาให้แล้วเนี่ยหนังสือแก้กรรมเนี่ย นะ เอาไปอ่านซะหน่อยนะ กรรมอะไรที่ส่งผลในปัจจุบันทำสมาธิ นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องไปเปลืองเงินเปลืองทองไม่ต้องไปวิ่งไปหาอาจารย์ไหนให้ยุ่งยาก อยู่กับบ้านนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆไม่เปลืองเงินสักบาท ไม่เสียเวลา นะ ถ้าเรารู้เทคนิคที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยเราสร้างบุญสร้างกุศลได้ง่ายมากเลย ศีลห้ารักษาไปสิ นะ อยู่กับบ้านเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยรักษาศีลห้าเลย อาทิตย์ละ2 วันได้ละสบายๆ ใช่ไหม นั่งสมาธิพระเจ้าก็ขอแค่ชั่วลัดนิ้วมือ อาตมาก็เพิ่มสัก3 นาทีเถอะ นะ5 นาทีก็ได้ เช้ากลางวันเย็นใช่ไหมวันละ3 เวลาเปรียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าในเวลากลางวันและเวลาเย็น เนี่ยทำแค่นี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ขอเวลาอะไรเรามากมายให้เปลืองเวลาทำมาหากินเราเลย จิตโยมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นสมาธิมีความตั้งมั่นขึ้นเรื่อยๆให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเลยเนี่ย พระองค์บอกทานครั้งนั้นเนี่ยนึกว่าเป็นมหาทานแต่สู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวไม่ได้ แล้วก็ไล่มาเรื่อยว่าให้กับโสดาบัน100 รูปสู้ให้กับสกทาคามี1 รูปไม่ได้ ไล่อย่างละ100 เท่า100 เท่าจนถึงอรหันต์100 อรหันต์สู้1พระปัจเจกไม่ได้100พระปัจเจกสู้1พระพุทธเจ้าไม่ได้ นะ1พระพุทธเจ้าสู้การสร้างกุฏิวิหารไม่ได้สร้างกุฏิวิหารสู้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไม่ได้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะมีพระเจ้าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วสู้รักษาศีลห้าไม่ได้ รักษาศีลห้าเนี่ยสู้เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมไม่ได้ เห็นไหม การเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอมสู้การเห็นอนิจจสัญญาชั่วลัดนิ้วมือไม่ได้ โยมดูแล้วกันว่าถ้าโยม ปฏิพฤติปฏิบัติทำสมาธิภาวนานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมตีกลับไปกี่แสนกี่ล้านเท่ากับบุญกิริยาที่โยมสร้างมาแบบพื้นๆทั้งหมดเลยเห็นไหม นั้นการภาวนาเนี่ยเจริญอานาปานสติอานิสงส์มหาศาล เลยบอกว่าอย่ามัวเก็บเหรียญสลึงเก็บทีแบงค์พันไปเลยโยมเข้าใจไหม นี่กำลังแนะนำแบงค์พันให้เก็บนะเนี่ยอย่าไปทิ้งมันเสียดาย นะเจริญอานาปาภาวนาเนี่ย กรรมทางใจหนักที่สุดผู้เจ้าตรัสไว้ นะกรรมทางใจ ฝึกใจของเรานะ
สาธุครับรับแบงค์พันครับ